วันนี้จะมารีวิวแก๋งหน่อนะเจ้า หน่อไม้ บ้านเฮาเปิ้นฮ้องว่าหน่อไร่ หน่อไร่ก็จะเป๋นประมาณนี้ วิธีก๋านแก๋งก็แก๋งแบบเมืองๆ บ้านเฮาเน่อ ป้อแม่ปี้น้อง ก่อนอื่นเฮาจะมาแกะหน่อก่อน เครื่องเฮาก็บ่จะมีหยังนัก ถ้าเครื่องแก๋งก็จะมีพริก เกลือ หอม กะปิ ผักก็ต๋ามหมู่ฮั้วหมู่ฮาวบ้านเฮาเนาะเจ้าเนาะ จะมีบ่าถั่ว บ่าน้อย ผักละ ฟักแก้ว ถ้าใผมีก็ใส่ ถ้าใผบ่มีก็บ่ต้องใส่นะเจ้า ถ้าตี้ขาดบ่ได้ ซิกเนเจอร์ของเฮาก็คือตั๋วนี้ หอมแย่นะเจ้า นี่นะ ลำเน่อใส่แก๋งหน่อนะ แต่ต้องแก๋งแบบเมืองๆ นะเจ้า ต้องแก๋งแบบตางเหนือ แล้วก็มีน้ำปู อันนี้ก็เป๋นน้ำปูบ้านเฮา คนเฒ่าเปิ้นเยียะเนาะ ลำขนาดเลย นี่เป๋นน้ำปูแต๊ๆ นะเจ้า ตี้เปิ้นไปเอาจากต้งมาแป๋งเนาะ หน่อไร่ปี๋ไหนก็ออกเตื้อเดียวนะเจ้า ต๋ามฤดูกาลเนาะ หาได้ต๋ามป่านะเจ้าเนาะ หน่อไร่บ้านเฮา แต่ตังภาคอื่นบ่ฮู้เปิ้นฮ้องหน่อหยัง ส่วนมากน่าจะมีตังภาคเหนือเป๋นส่วนมากก้า หน่อไร่เนี่ยเจ้า แกะหน่อก่อน ก่อนอื่นเฮาก็จะมาต๋ำน้ำพริก เครื่องพริกเฮาก็จะมีพริกหนุ่ม กระเทียม แล้วก็หอมแดง หรือบ้านเฮาฮ้องหอมขาวนะเจ้าเน่อ ใส่ลงไปเลย ง่ายๆ พริก กระเทียม กะปิ ต๋ำเลยเจ้า ต๋ำหื้อเข้ากั๋นเนาะ หอมแดงมันจะเพิ่มช่วยรสชาติของความหวานนะเจ้า เมนูง่ายๆ สำหรับบ้านเฮาเนาะ แก๋งหน่อซดอุ่นๆ ฮ้อนๆ มันตึงเหมาะขนาดนะเจ้า ของกิ๋นบ้านๆ บ้านเฮา ช่วงนี้หน้าหน่อก็กิ๋นหน่อนะเจ้า ของโปรด ฟังดีๆ นะเจ้า ของโปรด โปรดพวกเฮา บ่ต้องต๋ำหื้อมันละเอียดนะเจ้า ต๋ำเป๋นโคบเป๋นคาบเนี่ย ลำ ต๋อนนี้จากก๋านตี้เฮาต๋ำน้ำพริกแล้วเนาะ เอาหน่อไปบุบนะเจ้า บุบหมอกหื้อมันเป๋นจาอี้นะเจ้า หื้อมันแตกโขบแตกกาบอี้มันจะลำ เฮาบ่ต้องฝานเนาะ ถ้าแก๋ง ถ้าเป๋นหน่อไม้ไร่อะ หน่อไร่ตังเหนือเปิ้นจะบุบจาอี้ แก๋งมันจะลำนะเจ้า น้ำเดือดแล้วเฮาก็ใส่หน่อลงไปเลย รอหื้อมันหวานเนาะ ต้มหน่อหื้อมันหวานๆ ก่อนนะเจ้า เดี๋ยวเฮาสักกำเฮาจะมาใส่พริกแก๋งหยังลงไปเนาะ ตั้งละไว้สักกำนะเจ้า อันนี้ก็จะเป๋นผักของเฮาตี้เฮาเตรียมไว้ใส่แก๋งเนาะ ก็จะมีถั่วเนาะ มีเปิ้นฮ้องว่าหมากน้อยงู ถ้าตังเหนือนะเจ้า แต่บ่ฮู้ว่าตี้อื่นเปิ้นฮ้องหมากน้อยหยังนะเจ้า จะมีชะอมเนาะ หรือว่าผักละบ้านเฮาเนาะ มีฟักทองนะเจ้า ส่วนอันนี้จะเป๋นเห็ด เห็ดนี่เอาฟรีซไว้อยู่นะเจ้า ได้มาต๋อนมันออกเยอะๆ นะเจ้า ก็จะเป๋นแบบนี้ จะเป๋นเห็ดโคนนะเจ้า ตี้เฮาไปหามา เฮาเอาฟรีซไว้ในช่องฟรีซไว้นะเจ้า เดี๋ยวเฮาจะเอาใส่ตวยแก๋งหน่อลงไปเนาะ ตี้ขาดได้ซิกเนเจอร์ของเฮาก็คือน้ำปูนะเจ้า ถ้าแก๋งหน่อไร่ใส่น้ำปูนี่มันจะลำขนาดนะเจ้า เดี๋ยวนี้หน่อเฮาก็ได้ตี้แล้วเนาะ ต้มมาสักพักแล้วเฮาจะใส่น้ำพริกลงไปเลยนะเจ้า ถ้าต๋ำน้ำพริกนี่จะไปฟั่งใส่เกลือตวยนะเจ้า แล้วเฮาจะใส่ตึงน้ำปู ใส่ตึงห้าดองเนาะ มันจะเก็มนะเจ้า อันนี้ใส่น้ำมังคุดลงไปเลย จะรอเดือดแหมสักกำ เดี๋ยวเฮาจะมาใส่ผักปิดท้ายนะเจ้า อ่ะ ต๋อนนี้หน่อเฮาก็หวานได้ตี้ละ เฮาจะมาใส่ผักลงไปนะเจ้า นี่จะมีตี้อู้ไปต๋อนแรกเนาะ ก็จะเป๋นบ่าน้อย เปิ้นฮ้องว่าบ่าน้อยงูเนาะ ตางเหนือ แต่ถ้าตางภาคอื่นฮู้ว่าเปิ้นฮ้องว่าบ่าน้อยอะหยังนะเจ้า นี่มีถั่วฝักยาวเนาะ แล้วก็มีผักละ หรือว่าชะอมเนาะเจ้าเนาะ แล้วก็มีฟักทองเนาะเจ้า หรือว่าฟักแก้วเนาะ ตางเหนือเปิ้นฮ้องฟักแก้วนี่นะเจ้า คนเมืองเนาะ มันกิ๋นลำอยู่ตี้คนมักเน่อ ของโปรด หน้าหน่อก็กิ๋นหน่อ หน้าเห็ดก็กิ๋นเห็ดนะเจ้า มันลำ อันนี้จะเป๋น ขอใจ๊มือนะเจ้า อันนี้จะเป๋นเห็ดโคนนะเจ้า ตี้เฮาอัดฟรีซไว้เนาะ มันจะแข็งหน่อย เฮาจะใส่ลงไปเลยนะเจ้า หื้อมันไหลละลายเข้ากั๋นไปเลย ละ เดือดสะบุสะบุนละ มันก็จะใกล้ เอาละ ต๋อนนี้ก็เดือดสะบุสะบุนแล้วเจ้า นี่ ซิกเนเจอร์ของเฮา แก๋งหน่อไร่ ใส่เห็ดโคน ใส่ผักพื้นเมืองบ้านเฮานะเจ้า มีอะหยังก็ใส่ลงไปเลย ป่อยหื้อมันเดือด ผักสุกสักบึดสักกำเนาะ เฮาก็จะมากิ๋นกั๋น เห็ดโคนนี่อัดฟรีซไว้ต๋อนตี้มันออกนักๆ แล้วนะเจ้า เฮาก็จะใส่ลงไปเลยนี่เลยเนาะ หวาน ถ้าเห็ดโคนหรือว่าเห็ดตี้เฮากิ๋นตันเนาะ ในช่วงตี้มันออกนักๆ เฮาสามารถเอาไปต้มหรือเอาไปนึ่งแล้วอัดเป๋นฟรีซในน้ำแข็งไว้ มันสามารถกิ๋นได้เป๋นปี๋ๆ นะเจ้า จะบ่มีเสีย ขาดบ่ได้ก็คือน้ำฮ้านะเจ้า อันนี้เด็มๆ เป๋นน้ำฮ้าลำนะเจ้า อันนี้กิ๋นเป๋นประจ๋ำเนาะ ใส่ลงไปเลยเจ้า น้ำฮ้าของเฮา จะไปใส่นักขะเจ๋นเกินนะเจ้า มันจะเก็ม ปรุงต๋ามใจ๋ชอบเลยนะเจ้า บ่มีสูตรต๋ายตั๋วเน่อ จะกิ๋นจาใดก็ใส่ลงไปต๋ามตี้เฮาชอบ ต๋ามตี้เฮามักเลย เดี๋ยวสักบึดสักกำก็จะ หมดละ รอหื้อผักมันสุกสักกำเนาะเจ้าเนาะ สิ่งตี้ขาดบ่ได้ของเฮาก็คือซิกเนเจอร์ตั๋วนี้ ผักหอมแย่นะเจ้า อันนี้ถ้าใส่แก๋งหน่อหรือว่าแก๋งแคอย่างหมู่เนี่ยเจ้า จะลำ ได้ตี้ละ เดี๋ยวเฮาจะมาใส่น้ำปู นี่น้ำปูเป็นน้ำปู ที่อุ้ยตั้งบ้านเขาแปลงขาย อันนี้จะล้ำ ถ้าเขาหิวข้าวอย่างเงี้ยจะเอามา อุ้ยกับข้าวนึ่งอุ่นๆข้าวนี่เหมาะนะเจ้า อยากกินข้าวนะ ใส่น้ำปูลงไปเลย มันจะดำหน่อยเนอะเจ้า ถ้าคนมักก็บ่ต้องใส่เนอะน้ำปูนะ แต่ถ้าคนมักก็ใส่มันจะล้ำ สิ่งที่ขาดบ่ได้ของเฮาก็คือซิกเนเจอร์ นี่นะเจ้า ใส่มักนักก็ใส่นัก มักน้อยก็ใส่น้อยนะเจ้า เติมรสชาติให้มันนัว กลมกล่อม ละ มันจะสุกละ รอน้ำปูมันละลายก่อน โอ้ย หอม พออยากกินข้าวละ ของมักของโบเอเอานี่
เหมาะครับ อร่อย
จะมาหรี่แก๊สลง ใส่อันนี้ก็คือตั๋วเป๋นผักหอมแย่นะเจ้า จะหอม เอากับยำหน่อก็ลำนะ หอมแย่นะ ใส่แก๋งแค ใส่แก๋งหน่อนี่ก็ลำนะเจ้า ใส่ลงไปเลย หอมสอดๆ ละ ต๋อนนี้แก๋งเฮาก็เสร็จเป๋นตี้เรียบร้อยละ เดี๋ยวเฮาจะมาตักใส่ถ้วยกิ๋นกั๋นนะเจ้า แก๋งหน่อใส่น้ำปูนะเจ้า ต๋ามฤดูกาล แก๋งหน่อไร่เน่อ ไป เดี๋ยวไปกิ๋นกั๋นเจ้า
เอาละครับทุกคน วันนี้ครับ ถึงตี้เฮาจะกิ๋นแล้วนะเนาะ
มาเจ้า กิ๋นข้าวตวยกั๋น
มาแล้วครับ กิ๋นข้าวด้วยกั๋นนะครับทุกคน
แก๋งหน่อ
ใผตี้ก่ำลังจะกิ๋นเนาะ ตักกับข้าวมากิ๋นด้วยกั๋นเลยครับ
แก๋งหน่อไร่นะเจ้า วันนี้มีข้าวนึ่งเนาะ เลยต้องกิ๋นข้าวหุง
กิ๋นสองคนนะครับเนาะ ใส่จ๊อนนี่ก็ได้ครับ หอมครับ หอมผักหอมแย่เนาะ นี่เป็นน้ำพริกข่านะครับ แล้วกับชิ้นหนึ่งเนาะ
หอมมากเลย
หอมครับ
อันนี้มันจะช่วย หอมน้ำปูนะเจ้าหอม อร่อยแกงหน่อไร่บ้านเฮา
ถ้าใครมักน้ำปูกับใส่ก็ได้ทั้งเป็นอย่างเนาะใครด้านห้าเอา ใครที่มักก็เอากลับข้างนอกเนาะ
แกงหน่อกับสะตอก็ลำไปอย่างนะเจ้าถ้าใส่มากเนาะ
หน่อไม้มันจะเป็นรสชาติหวานนะครับ มันเหมือนหน่อยังแบบก้นดินเนาะ มันหวานแบบบวบแบบน้อย แล้วก็หอมน้ำปูหอมแย่ครับ ครับผมกินเห็นไหมครับเหมาะ
มันเป็นหอมมันเป็นหน่อคุณเนาะ มันจะหวานถ้าเป็นหน่อคุณเนี่ยนะเจ้า เวลาแกงหอมบุ๊บเนาะ มันจะล้ำ
พอตุ๊บนะครับเนาะตุ๊บตุ๊บหมกเป็น เยอะๆหน่อย ถ้าคนถ้ามักแบบฝานหมูนี่ซอยซอยกันได้นะครับ แต่ตุ๊บนี่มันจะหอม โอ้
มันเป็นให้คนติดเอาอาร์ติดไว้ มันก็หวานอยู่มันเหมือนให้คนที่ละเอียด มันเหมือนให้คนตีเขาว่า ไปหามาสดๆหน่อยถ้าเอาต้มหน่อยอัดมา หน้านอก็กินนอแล้วจ้ะ เทศกาลกินนอ กินเฮ็ดทานไปแล้วตอนนี้เป็นเทศกาลกินนอต่อแล้ว
นะครับถึงหน้านอนใส่นะครับ บางบ้านเลยไปต้มเนาะต้มแล้วใส่ถุงไว้เนาะ เป็นห้องนอนถุง นอนหวานนะครับ
เอาไว้กินข้ามปีได้เหรอ
โอ้ถึงต้นแล้วนะ ครับสตอนะกับมะครับหอม
ถ้าบางคนมากน้ำปูมันต้องใส่เนาะ เราใส่ไข่ข้าวดองเขาก็
มันจะมีอย่างนะบางคนที่ไม่ชอบแกงก็ต้องแกงเปิ้ลเนาะ ใส่ ต้นคั้นเลยนะ
ไม่ใช่นะ
ใบยะนาง มันจะน้ำมันจะข้นนะครับ
แต่ตั้งเหนือนี่มันนิยมขั้นไม่อย่างน้ำบางคนก็ใส่บางคนไม่เหมือนใส่เลย
นั่นเนาะ รู้แกงนอเนี่ยมันมีหลายอย่างเนาะแต่ละที่มันเหมือนกันนะครับการแกงเนี่ย เนาะครับหวานหอม
ช่วงนี้ฝนตกหนัก ตกวัน
ช่วงนี้เป็นหน้าฝนตัวเองนะครับ มันจะพดไว้เนาะจะพดไว้เนาะ บางที่นี่ อึ่งครับน่าจะเริ่มออกแล้ว หรือถ้าวานสักที่ ไปพวกจะต้องเริ่มไปดูแล้วว่าอึ่งที่ไหนออกแล้วเนาะ ที่ขาจิ้นนึงครับ หอมๆ เลย
หอมน้ำปู หอมทุกคน
น้ำปูเนี่ย อุ้ย จ๋ำบ้านนะ ใกล้ๆ บ้านพ่อเอแม่ปุ้ยนะครับ เปิ้นเยียะ ถ้าเวลาเปิ้นเคี่ยวนะครับ มันตึงหอมไปสามบ้านแปดบ้านครับ ฮู้เลยว่าบ้านใดเคี่ยวเนาะ เปิ้นจะเอาปูตี้ว่าแก่ละเต็มตี้ละ เพราะมันมันเยอะครับ มันจะมีกลิ่นหอม ถ้าเป๋นปูหนุ่มนี่ เวลาเฮาเคี่ยวมาหรือป่นมันเนี่ย มันจะขมหน่อยนะครับ คลุกสะตอหน่อย มันครับ มันหอม เดี๋ยวยังไงขอตั๋วกิ๋นข้าวก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวถ้ามีคลิปอย่างไรต่อไป หรือว่าเฮาจะไปตางใด อยากแจ้งไว้ หรือว่าแจ้งไว้ทางเพจเลยนะ นะครับ เดี๋ยวขอตั๋วกิ๋นข้าวแล้วครับ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ อร่อยครับ